สวัสดีครับ ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน วันนี้ทางเว็บไซต์ mechashop dot com ของเรา จะมานำเสนอการทดสอบเครื่อง Barcode Scanner นะครับ Intermec S G ยี่สิบ นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในสินค้าที่จำหน่ายผ่านทางเว็บไซต์ mechashop dot com ของเรานะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาตรวจเช็คความพร้อมของอุปกรณ์ของทุกท่านก่อนนะครับ อันดับแรกเลยคือ เครื่องสแกนบาร์โค้ดนะครับ สายเคเบิลนะครับสำหรับเชื่อมต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์ เมื่ออุปกรณ์ของทุกท่านพบครบแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มทดสอบเครื่องสแกนเนอร์กัน โดยเปิดโปรแกรม Notepad ขึ้นมานะครับ เชื่อมต่อนะครับ เครื่องสแกนเนอร์กับสายเคเบิลนะครับ นำปลายสายอีกข้างหนึ่งนะครับ เสียบเข้ากับ USB คอมพิวเตอร์นะครับ นำบาร์โค้ดที่เราเตรียมไว้นะครับ เพื่อการทดสอบ ใบแจ้งค่าไฟฟ้านะครับ บิลเคาน์เตอร์เซอร์วิส สังเกตดูจากการใช้งานนะครับ ง่ายมาก นี่เป็นใบแจ้งค่าน้ำนะครับ เป็นสินค้าตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป คือสินค้าของทางเว็บ mechashop dot com ของเรานะครับ การทดสอบ Barcode Scanner ของเราวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ดีแล้วนะครับ กับผมหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับลูกค้าทุกท่าน และเชิญเยี่ยมชมสินค้าอีกมากมายได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท mechashop dot com นะครับ สวัสดีครับ